เพชรทนงสภาพร่างกายเต็มร้อยต่อยพรุ่งนี้ยังได้ โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเพชรทนงนะครับ ที่จะโคจรมาเจอกับอดีตแชมป์โลกนะครับ อาลาวาดีลามาซานอฟ ซึ่งนี่จะเป็นไฟต์อุ่นเครื่องของเพชรทนงหลังจากที่ไม่ได้ลงต่อยเลยตั้งหนึ่งปี ถ้าชนะไฟต์นี้ไปได้นะครับแฮกเกอร์ตี้เตรียมตัวรอก็ได้เลย ไฟต์นี้เพชรทนงก็เตรียมตัวไปถึงหกเดือนด้วยกันนะครับ และเร่งเร่งๆก็คือสี่เดือนที่แล้ว และพวกเราก็มองว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครนะครับ ดูจากสภาพร่างกายของเพชรทนงในตอนนี้นะครับ ผอมลงมากนะครับ กล้ามเนื้อนี่น่าจะเป็นมัดๆนะครับสำหรับเพชรทนง ก็ถือว่าถึงแม้จะโดนโทษแบนเขาก็ไม่ได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับ เพชรทนงก็เผยว่าเออตัวเองไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่อะไรประมาณนี้นะครับ และก็ส่วนมากก็ออกกำลังกายในชีวิตประจำวันก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือก็จะพักผ่อนอย่างเดียวนะครับ ดูเอานะครับ การรักษาสภาพร่างกายของเพชรทนงก็ถือว่ามีระเบียบวินัยดีมากนะครับ ไม่เหมือนกับนักมวยคนอื่นๆนะครับ บางทีไม่มีรายการก็ไม่ทำร่างกงร่างกายอะไรก็คือไปหางานอื่นทำเลยนะครับ แต่เขาก็แบ่งเวลาทำงานและก็ออกกำลังกายไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าแบบเอาเป็นแบบอย่างเลยนะครับ มาและเราก็จะมาลองวิเคราะห์กันนะครับ ว่าระหว่างเพชรทนงกับอาลาวดีลามาซานอฟนะครับ ใครมีเปอร์เซ็นต์การชนะสูงกว่ากันนะครับ ตัวนี้ก็จะอิงตามการวิเคราะห์ของผมเองนะครับ วิเคราะห์ตรงหรือไม่ตรงก็ไปดูกันวันชกนะครับ ตัดสินกันวันนี้ไม่ได้ <laughs> ก็ตรงหลายคู่แล้วก็มีคู่ที่ไม่ตรงบ้างนะครับ แต่ก็ส่วนน้อยนะครับในช่องของผมเนี่ย แต่ถ้าจะให้ผมวิเคราะห์แบบแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็มันก็ไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่ใช่คนนี่ <laughs> อ่ะก็เริ่มทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ว่าเพชรทนงและอาลาวดีลามาซานอฟคือใครนะครับ ก็เริ่มจากสถิติการชกกันก่อนเลยนะครับ เริ่มไปที่อาลาวดีลามาซานอฟนะครับ สถิติการชกของเขาก็คือชกไปแล้วถึง สิบสอง ไฟท์ชนะ เจ็ด แล้วก็แพ้ ห้า คนนะครับ หนึ่งในนั้นก็แพ้ให้น้องโอฮาม่ามวยไทยนะครับ ก็โดนยับเลยนะครับ โดนต่อยยับนะครับตอนลงเวทีนี่ได้อุ้มลง ต่อไปก็เพชรทนงสถิติการชกของเขาก็ชกไปแล้วถึง สาม ไฟท์ด้วยกันนะครับ และก็ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ ตอนที่แพ้กับปิตันเขาก็ ผมก็ยังมองว่า เออ อาวุธยังไม่ออกเลยก็คือประมาทเกินไปนะครับ ก็คือเวลาต่อยเริ่มแรกแล้วไม่เพชรทนงลืมลืมลืมตั้งการนะครับ ก็เลยแพ้น็อกภายในหมัดเดียวนะ ก็แบบว่าแบบกลิ้งกลิ้งเดียวแล้วก็ปล่อยหมัดเดียวเรียบร้อยหลับเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าแบบไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับ จากนั้นเพชรทนงก็ ได้คิวแก้ตัวมาใหม่นะครับ เขาก็ทำให้เห็นว่าเออเขานี่ชกได้เหนือชั้น footwork ดีมาก เก็บคะแนนได้ดีมากในคิกบ็อกซิ่งนะครับ จนทำให้เขาได้คิวไปชิงแชมป์กับฮิโรกิอากิโมโตะนะครับ ตอนนั้นก็จากนั้นเขาก็ไม่ได้ทำให้พวกเราผิดหวังเลยนะครับ ก็กระชากเข็มขัดกับฮิโรกิมาได้นะครับ และก็โดนโทษแบนไปนะครับ เนื่องจากใช้สารต้องห้าม มาเนื่องจากทั้งคู่มีสไตล์การชกคล้ายๆกัน ผมก็จะมาวิเคราะห์อยู่ สาม เรื่องด้วยกัน หนึ่งนะครับ ความเร็วนะครับ สอง ก็คือความหนักนะครับ สาม ก็คือลูกฝีมือนะครับ ซึ่งการต่อยในคิกบ็อกซิ่งผมก็จะมาวิเคราะห์อยู่ สาม เรื่องนี้นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เขาต่อยนวมใหญ่ส่วนมากฝีมือมันได้ใช้แน่นอนนะครับ ไม่เหมือนกับมวยไทยนะครับ ฝีมือก็ไม่ค่อยใช้นะ เน้นแค่หมัดอย่างเดียวนะครับสำหรับต่างชาตินะครับ แต่มาเจอกันในคิกบ็อกซิ่งนะครับ เขาโดนหมัดที่มีนวม บางคนก็ทนได้นะครับ มันไม่เหมือนกับนวมเล็กนะครับ นวมเล็กนี่โดนจังๆแล้วก็ไปเลยนะครับ มันไม่มีโอกาสได้โชว์ลูกฝีมือเยอะกว่ามวยคิกบ็อกซิ่งนะมาเราก็เริ่มไปที่เรื่องแรกนะครับ ทุกคนก็คือความเร็วนะครับ ซึ่งสองคนนี้ความเร็วแทบจะเท่าๆกันเลยนะครับ แต่ตอนนี้แบบมันเท่ากัน เอ้ยมันแบบใกล้ๆกันมากๆนะครับ ผมก็จะตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้นะครับสำหรับสองคนนี้นะครับ ผมก็จะให้ไปทางด้านอาราวดีลามาสนอฟนะครับ มีความเร็วอัตราความเร็วผมก็จะให้เป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเพชรทนงก็จะให้เป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็ยังมองว่าอาราวดีลามาสนอฟเร็วกว่านะครับ เนื่องจากช่วงชกและความสูงนะครับ มันก็จะเร็วกว่าเพชรทนงแน่นอนนะครับ ทำไมผมถึงเอาเรื่องความเร็วมาพูดนะครับ ก็เพราะว่าทั้งสองคนนี้เป็นมวยที่ footwork ดีนะครับ อาศัยความเร็วในการทำคะแนน เพราะว่าเราแบบ footwork ดี เวลาคนอื่นเตะพลาดอะไรเราก็สามารถเข้าไปทำคะแนนกันได้นะครับในคิกบ็อกซิ่งผมว่าเกมในวันนั้นก็น่าจะจบที่ครบยกนะครับ แต่มันจะเป็นการแลกเดือดนะครับ แต่ไฟต์นี้เพชรทนงก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับ เนื่องจากช่วงชกของอาราวดีมันยาวมากเลย ด้วยความสูงถึงเมตรแปดสิบเซนนะครับ ก็สูงกว่าเพชรทนงไปถึงหกเซนด้วยกันนะครับ เพชรทนงก็เมตรเจ็ดสิบสี่อ่ะก็เริ่มไปที่เรื่องต่อไปนะครับ ก็คือความหนักนะครับ ความหนักนี่ผมก็จะให้เป็น ห้าสิบห้าสิบ นะครับ เพราะว่าทั้งคู่ต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งผมก็ยังไม่เห็นไปน็อกใครเลย
แต่เรื่องพลังแข้งก็ไว้ใจเพชรทนงนะครับ ก็แรงกว่าคนต่างชาติแน่นอนนะครับ
ส่วนเรื่องหมัดก็อาราวดีก็ค่อนข้างที่จะแรงกว่านิดหนึ่งนะครับ มากันที่เรื่องสุดท้ายนะครับ ก็เลือกก็คือลูกฝีมือนะครับ ในคิกบ็อกซิ่งนี่ก็ใช้ฝีมือค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์บอนเจอมาลัดอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันใช้ฝีมือมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเออเราอาจจะพลาดไปโดนหมัดแต่บางครั้งเราก็ทนได้นะครับ มันไม่เหมือนกับนวมเล็ก ลูกฝีมือนี่ผมก็ให้ไปไม่ยากเลยนะครับ ก็คือเพชรทนงแน่นอนนะครับ ลูกฝีมือลูกชำนาญนะครับ ในคิกบ็อกซิ่งก็ถือว่าเขาไม่เป็นสองรองใครไม่ว่าจะเป็นการดักเข่าดักแข้งต่อยหมัดต่อยแบบมวยสากลเพชรทนงก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็ดูเอานะครับ ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่เก่งๆมากคนหนึ่ง ถ้าจะให้ผมฟันธงไฟต์นี้นะครับ ผมก็ให้อัตราชนะไปที่เพชรทนงก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็อาราบดีลามาซานอฟก็ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือมันสูสีมากๆนะครับ แต่ถ้าเออจะจบด้วยการทำคะแนนอะไรประมาณนี้ก็น่าจะออกไปที่เพชรทนงนะครับ เนื่องจากเทคนิคการเก็บคะแนนในคิกบ็อกซิ่งของเขาก็ค่อนข้างที่จะชำนาญเลยนะครับ ก็เชื่อใจได้นะครับ ถ้าเป็นจบไปที่การเก็บคะแนนก็อาจจะเป็นเพชรทนงที่เป็นฝ่ายชนะในไฟต์นี้และเพชรทนงก็ยังให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับว่าเออเมื่อไหร่จะเลิกมวยประมาณนี้นะครับ
และ
เพชรทนงก็บอกว่าเออเขามีบัวขาวแสนชัยเป็นไอดอลนะครับ ตราบใดที่บัวขาวยังไม่เลิกเขาก็จะไม่เลิกประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสร้างสีสันได้เฮฮามากนะครับสำหรับเพชรทนง ตอนนี้ก็เพชรทนงอายุก็สาม สามสิบเก้าปีนะครับ ปีหน้าก็สี่สิบแล้วนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คนไทยด้วยนะครับ ยังไงผมก็เชียร์คนไทยอยู่แล้วนะครับ แต่วิเคราะห์ก็จะออกประมาณนี้การวิคงวิเคราะห์อะไรมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ
แหละ
ก็บางครั้งก็อาจจะถูกบางครั้งก็อาจจะผิดก็ขอโทษขออภัยไปด้วยนะครับ เพราะว่าก็ถ้าจะทายถูกหมดก็ มันก็ไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่เลยนะครับ ไม่ใช่วิเคราะห์นะครับ ไม่ใช่คนนะ <laughs> ใครจะทายแม่นขนาดนั้นนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามกันด้วยสำหรับสปอนเซอร์ถ้าอยากเข้าก็มาได้นะ <laughs>